สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี
ไปเล่น Minecraft ครับ
<chuckles> ไม่ไม่หมายถึงว่าจะเล่นตอนไหนเนี่ยเร็วดิ
อ๋อ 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 อยากเล่นอยากเล่นแหละ
อ่าอ่าอ่าเล่นสี่คนสามคนดีสี่คนดีกว่าไหม
สี่คนไปสี่คนก็ได้สี่คน
เออสี่คนเลยจอยจอย
ไปเลยไปเลย
ไอ้
ไหนวะมีรับปิกไหม
เย็บนี่ไง
ไหนวะ
นี่ไง เนี่ยอยู่ตรง
รู้สึกอะไร
เอ พี ซี สีเหลือง
ก็ต้องมากูสีแดงอ่ะ
ฮะเหรอ
เอาคนละทีม
นี่
โอเคคุณเวฟครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะครับ
ไปครับครับไปครับครับ
เราอยู่กับ Minecraft นะครับ เกมนี้เด็กเล่นเยอะนะครับ
<chuckles>
เราต้องสุภาพนะครับ อย่ามีคำหยาบนะครับ
เรา เราต้องสุภาพครับเราแต่ก่อนเรา
ใช่เด็กดูเยอะไม่ได้
แต่ก่อนเราคนป่าเถื่อนแต่ตอนนี้เราต้องแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเด็กดูตามเดี๋ยวเด็กไปทำตามไม่ดีไม่ดีครับไม่ดี
มีมารยาทหน่อย
โอเคคุณเวฟเราต้องทำอะไรครับคุณเวฟ
เอ่อต่อบล็อกครับต่อบล็อกต่อบล็อกเราต่อ
ต่อบล็อกต่อบล็อกโอเคครับต่อบล็อก
ไปต่อทางนี้ดีกว่า
โอเคครับเราต้องต่อบล็อกนะครับ ต่อบล็อกนะครับ
อุ๊ยจะตก
โอเคผมไปของนู้นดีกว่าครับ
เฮ้ยอ่ะ
เออ
ปะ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  สุภาพครับเราจะเล่นสุภาพครับ เรา
<laughs>
เราจะไม่โบกโบกเวกโวยวายอะไรทั้งนั้นครับ
โอ้ คุณเวฟคุณเวฟ
เราต้องเล่นสุภาพ
คุณเวฟสิ้นพระชนม์แล้วครับ
<chuckles>
โอเคคุณเวฟครับผมได้เพชรมาสองเม็ดครับไว้ทำอะไรดีครับ
เออ
เอาไปตีหลีดีไหมครับ
เอา โอ้โหเอ้ยเราสุภาพครับเราต้องสุภาพ <chuckles>
<laughs> อ๋อเราสุภาพเราสุภาพ
เออเราต้องสุภาพครับ
โอเคครับโอเค
<chuckles>
เรามีเราสองเนี่ย
เนี่ยครับมันมีสามเมตรครับสามเมตรสามเมตรครับสามเมตร
โอเคเลยครับ
เออพี่ช่องผมจะโดนแบนไหมครับเนี่ยผมจะโดนท่านผู้ชม report ไหมครับเนี่ย
ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนไม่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 โดนครับไม่โดนไม่โดน YouTube
ไม่นะไม่โดนใช่ไหมไม่โดนนะอันนี้ไอ้เอาไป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 
ใช่ครับใช่ครับ ยู YouTube เข้ากันได้เข้ากันดีครับ
ขาวเบิร์ดขาวขาวขาว เอาไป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 
เพชรเพชรอ่า
ไปไป
โอ้นี่ได้กี่คนเนี่ย
เออโอ้น่าจะแบบเยอะอยู่อะครับได้ได้หลายได้หลายวอเตอร์อยู่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
<laughs> อุ้ยเรา โอ้ยเราขำน่าเกลียดเลยอ่ะ เราโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะเพื่อน ทำไมผมขำได้น่าเกลียดขนาดนี้ เฮ้ย ท้อท้อแท้นะ
โอเค อยากได้มันล่อนว่ะ
เฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว
เอามันล่อนดีกว่า เอ้ยสีเขียว สีเขียวกำลังมา
ไม่แต่ก็
แล้วถ้าสีสีเหี่ยวคุณเว็บเป็นไง
แต่ว่า อ๋อเรา เราเราเขียวว่าเขาเขียวปีอ่ะ เราต้องรีบไปเราเราต้องรีบไปสีเขียวครับเดี๋ยวสีเขียวมันจะ
โอ้สีแดงกำลังมาครับคุณเวฟเขาต่อมาถึงไดมอนด์แล้วคุณเวฟ
ชี
มากับผมไหมครับคุณเวฟ
เฮ้ยเว้ยแต่ว่าสีสีแดงโดนสีแดงโดนแล้วนะครับ
Let's go คุณเวฟมาบวกผมมา
เออเฮ้ยมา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 ทุกคนเดี๋ยวดักเดี๋ยวดักทางเดี๋ยวดักทาง
เรียบร้อยคุณเวฟตกแล้วเราจะไปบ้านมันเลยไหมคุณเวฟ
สวยสวย
Let's go คุณเวฟ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
Let's go Let's go
เราเราเอกเนียนเราเอกเนียน
ปึ๊บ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  คุณเวฟมันมีไม้คุณเวฟ
ตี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 
มันมีไม้ คุณเวฟเราชิบหาย
อุ้ยอย่า <chuckles>
โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคก่อนก่อนก่อนตายก่อนตายเราเก็บไว้ด้านหลังศพอยู่คุณเวฟไม่ต้องห่วง
อุ้ยสีเขียวมาบ้านสีเขียว
เรามาตัวเปล่าเลยคุณเวฟเราไม่มี
อุ้ยสีเขียวมาบ้าน
เราเราไม่มี
สีเขียวมาบ้านทุกคนสีเขียวมาบ้านตาย
ไม่ ไม่
ตาย คน
ไม่เตียงกู
จะตาย <chuckles>
อ๋อ โอ้ โอ้ เออเรียบร้อยผมตายไปแล้ว
<chuckles> ไปงั้นไปต่อไปครับ
<chuckles> หมอลำทำวัดผมนี่เขาเล่นหนักมากเลยครับ
อืม หนัก หนักเท่าเป้าผมเลยครับ
อะฮะ
<chuckles> อะไรอะขามพูดอะไรอะขามพูดอะไรไม่รู้เอ้ย
<chuckles> นั้นมึงกูยังไม่พูดเลย <chuckles>
<laughs> เหี้ยกูตกตายอ่ะเพื่อน
<laughs> คุณเวฟมงพระสุธาอีกแล้วคุณเวฟทีนี้ชอบดิ่งเหรอคุณเวฟ
<chuckles> เออช่วงช่วงนี้ดิ่งครับช่วงนี้ดิ่ง
อ๋อตกหลุมบ่อยใช่ไหมเดี๋ยวนี้
ใช่หลุม
หลุมอะไร
หลุมมันดูดนะครับหลุมมันดูดไง
หลุมดูด หลุมอะไรคุณ
เออหลุมมันดูดใช่
หลุมอะไร
อ๋อ หลุมหลุมเฉยๆแหละไม่ใช่หรอก
อ๋อหลุมเฉย
ใช่พวกคุณก็คิดมากไป
ๆอืม
อืม
ก็ทีแรกเขาไม่คิดกันมากหรอก <chuckles>
อ๋อ
แล้วพวกกูพูพวกกูพูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <chuckles>
<chuckles>
อุ้ยเพื่อนเราไม่ ทำโปรเทคเตียงโคตรแบบ โคตรมีหลักการ
โคตร Amazing
อืม
แต่ว่าก็คงน่าจะโดนบอมไปก่อนนะ
แสดงว่าอเมนี่
โดนต้องบอมก่อน
อเมนี่ขี่แล้วใช่ไหมหรือซิ่ง
ฮะ อ๋อ ฮะ <chuckles> อะไรนะ
พวกกูพวกกูพูดเหี้ยอะไรพวกกูพูดเหี้ยอะไรกัน
<chuckles> โอ้ยแต่สีฟ้าสีฟ้ามีหลักการไง
การ เขามีหลักการแล้วเรามีอะไรบ้างคุณเวฟ
อ๋อเรามีเรามีหลักการเหมือนกันครับ
หลักอะไรคุณเวฟ
อะไรนะ
หลักอะไรคุณเวฟ
มึงมึงมาอย่างนี้กูกูไปไม่เป็นอะเด็ก
<laughs> เอาก็ไอ
<chuckles>
ตอนแรกบอกมาเหมือนเหมือนคนฉลาดมีหลักการมีเรียนรู้
เออ
ก็เลยลองถามไปแบบกะจะหาความรู้บ้าง
เอ้ยอ๋อเรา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 ก็มีหลักการนะครับเรา
โอ้คุณเวฟสีฟ้ามาเต็มเลยคุณเวฟ
เฮ้ยเราสู้เว้ยเพื่อน
ใช่ดาบไม้
เอาเลยเอาเลยเออ
เอาเอา
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกูเอาด้วยเวฟ
อุ้ยอุ้ย
เวฟ
อะ
โอ้แล้วมึงอยู่คนเดียวอย่างงี้โอ้ยเวฟโอเคได้คนหนึ่งเวฟโอเคกูเอาคืนให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
เพื่อนโอเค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 
แหมคนมีหลักการก็เงี้ยแหละเวฟ
เฮ้ย อ่าคนเรามีหลักการอย่างนี้แหละ
คือเมื่อกี้ตอนกูตอนกูออกไปบวกข้างนอกใช่ไหมกูเก็บเงินไว้ในกล่องเรียบร้อยไงพอรู้แบบเดี๋ยวต้องตายแน่ๆ
อ่า
เฮ้ยเราคนมีหลักการไง
อ่า
เฮ้ยเขาเรียกว่ามีหลักการมีสมองคนเรามีสมองต้องอะไรต้องใช้ใช่ปะ
อ่าใช่
เออ คนเรามีสมอง
แล้วถ้าคนไม่มีอ่ะ
ก็ ก็เหมือน โอ้กูไปงี้กูไปไม่ถูกเหมือนกันไอ้เหี้ย
<chuckles> เฮ้ยแล้วถ้าคนไม่มีอ่ะ
เออ ไหนดูซิมีอะไรสนุก
อุ้ยอุ้ยโอ้แพ้อะแพ้มันโกงอ่ะมันมันใช้ไฟบอลอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนเออ
เขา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  <chuckles>
ร้องโกงหมดแหละจังหวะเนี้ย <chuckles>
เฮ้ยคุณเขาเรียกว่าเขามีหลักการคุณเวฟ
อ๋อเขามีหลักการนะเขามีหลักการ
เราเราเราใช่เราก็เราก็ต้องใช้หลักการส่วนคืนบ้างอย่างผมเนี้ย
เออ
ก็ มาเอาเพชรสีเหลืองเพราะสีเหลืองมัน
อ่า
มันยังอยู่นี่หว่าคุณเวฟผมกลับแล้ว กูมันจะบอกสีเอ้ย
เอาเอาเอา
สีแดงนั่นใครอ่ะ อุ้ยต้องช่วยต้องช่วยเขาเรียกว่าคนมีหลักการ
ช่วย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 
คนมีหลักโอ้โหมันดาบเหล็กโอ้ยดาบไม้โอ้ยกูแพ้มันได้ไงเนี่ยมันจะตายอยู่แล้ว
ถอยถอยถอย
<laughs> เฮียกูมาตัวเปล่า
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ ไอ้นี่แหละไอ้นี่มีบอมไอ้นี่มีบอม
เฮียกูไปตัวเปล่าอีกแล้วเฮีย โอ้ my god คุณเวฟสีเหลืองมาเอ้ากูอยู่คนเดียวเฮียโอ้ข้างหลังก็มีสีเหลืองเอาดิงั้นกูพาโถมกับสีฟ้า
โอเอเมโร เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โอ้
ไอ้เราเราเก่งอยู่แล้วเพื่อนเราเก่งอยู่แล้วเราฝีมือเก่งแล้ว
โอ้คุณเวฟ กูมาแค่ดาบไม้โง่ๆกูสู้เลยใครไม่ได้กูไม่มีสมอง <laughs> กูไม่มีสมองเลยแล้วตอนเนี้ยกูไม่มีเงินเลยเว้ยแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะคุณเวฟไปผมปะ
ไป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  let's go let's go let's go
แม่งรับมันเอาเชื่อกูมาตัวเปล่าไม่มีบล็อกไม่มีควยเลยเลย
let's go อุ้ยระเบิด อุ้ยอุ้ยเซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง
คุณเวฟระวังมันเคลี้ยง คุณเวฟระวังมันเคลี้ยงอะไรมานะ
เออ
ระวังมันใช้หลักการเป็นวุ้นนะคุณเวฟ
อันนี้ อันนี้ <laughs> ดูมันจ้องแล้วอ่ะดูดิ
เฮีย โอเคไม่เป็นไรคุณเวฟเราจะปลอดเอ้
เพื่อนระวังเพื่อนระวังเอ้ยเอ้ย
ยมันจะคว้างสมองมันจะคว้างมันจะคว้างใส่กูเอ้ย โอเคกูแค่มาขอเพชรนะโหล
ปับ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  อุ้ยเฮลเฮล
เฮีย <laughs> กูจะไปช่วยไงวะเนี่ย เพราะเราไม่มีเดี๋ยวมึงมาได้ไงเนี่ย
มันมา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 เอ้ยเอ้ยตาย
มึงมาได้ไงเนี่ยโอเคผมจัดการให้ผมจัดการให้คุณเวฟ
ตายแล้วเหรอ
ใช่ใช่ผมมาช่วยตีให้พอดี
เฮ้ยมันมาไง
ตอนแรกผมเห็นชื่อสีฟ้าโคตรเฮียเลยคุณเวฟ
เฮ้ยมันมาไงอะ
ตอนแรกก็คิดว่าไข่แม่งมาได้ไงวะ
เฮ้ยสีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองต้องช่วยเพื่อนต้องช่วยเพื่อน
เอ้ย
เอาดิเอาดิ
โอ้คุณเวฟ คุณเวฟสีฟ้ามันซ่อนอยู่
ไปตกไปตกไป โอ้ชีต
สีฟ้ามันซ่อนอยู่คุณเวฟ ผมรู้แล้วว่าทำไมมันมาได้ไงมันซ่อนอยู่ มันแอบต่อบล็อกสีฟ้าหลังบ้านเราเวฟ
อุ้ย
มันมาแล้วมันมาอีกแล้ว
มันเนียนมันเนียนมันเนียน
ต้องมาช่วยเวฟต้องมาช่วยครึ่งหลอดแล้วกูครึ่งหลอดแล้วกูสู้ไม่ได้แล้ว
มันเนียนมันเนียน
<laughs> มันกำลังวิ่งมา
เห็นแล้ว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 
มันจะวิ่งมาแล้ว
ขวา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  ที่ขวาที่ขวา
โอ้โอ้โอเค
ไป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 สวยสวยตายตายตายโอเคโอเค
มันต่อหลังบ้านเรามาคุณเวฟ มาต่อหลังบ้านเรามาเว้ย ฮะ
เฮ้ยโคตรเนียนเลย
ต่อหลังบ้านกูมา
แม่งเนียนเลย
เชี่ยกูโว้ยเอะใจแม่งทำไมมันถึงมีทำไมมันมีสีทำไมมันมีชื่ออะไรฟ้าๆอยู่ในเตียงกูได้ไง
หวานเนียนเลยอะ
มันเป็นไปได้ยังไงมึงมาได้ไงก่อน
สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมา
ไหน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 
ปับปับปับ
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยตาย้
เอ ยโอเคจัดการผมเรียบร้อยผมจัดการให้แล้ว
เร็ว มาอีกมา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 อีกมันมาอีกมันมาอีก
โอเคโอเคโอเค
มาอีกมาอีก ตีตีตีมันตีมัน
ไอสัตว์ ไอสัตว์ไปเอ้ย
ที่อะไรสัตว์
เหี้ย
ทำไมวะไม่ได้รุมสีแดงอย่างเดียวเลย
เฮ้ย
อะไรวะ
เขาเอามาล่อมาให้ขอบคุณครับ
อะไรอะมันจะเอาสีเราก่อนเลยอะอันดับแรกอะ
ใช่
ไปปะทางผ่านหรือเปล่าทางผ่านบ้านเราหรือเปล่า
ทางผ่านทางผ่านหมู่บ้านแดงหมู่บ้าน
มาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
มามามา โอ้คุณแม่งกูล่วง <laughs> แม่งกูกระเด็นออกไปเลยสัตว์
ปั๊บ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 
แล้วมันเข้าไปอยู่ข้างในทำไมเนี่ย
ปั๊บตายไปดิเหี้ยตายไปดิอุ้ยเราเราตะตุ่ม
เตียงโหลงแล้วเตียงโหลงแล้วเว็บเราต้องเอาบล็อกมาอุด โหลงแล้วเว็บโหลงแล้ว ซื้อๆใครก็ได้เอาบล็อกมาอุดที อย่ามันมาทั้งคู่เลยเว็บสีฟ้าก็มาหลังบ้านเรามาแล้ว เว็บหลังบ้านมา
โอ้อุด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 เราอุดเราอุด
หลังบ้านมาเว็บหลังบ้านมา หลังบ้านมาหลังบ้านมา จริงไหม เช็คเช็ค
เฮ้ยเช็คเช็คเช็ค
หลังบ้านมาหลังบ้านมาเมื่อกี้ ไปไหนไม่รู้อุ้ยหลังคาแน่เลยเว็บมันต่อไปขึ้นหลังคาแล้วเว้ย
อุดก่อนเลยอุดก่อน
ต้องอุดน้ำ
เราเราไม่ได้สายอุดด้วยดิ
เราต้องปิดน้ำไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดดลงน้ำ ไม่งั้นมันจะโดดลงน้ำ
เราตอนนี้เรายังไม่ได้อัปเกรดดาบเลยตอนเนี้ย
เออ แม่งไม่ได้มาล่อมาสักที
เฮ้ยมันเฮ้ยมันอยู่บนอยู่บนอยู่บน
ใช่ใช่อยู่บนเราต้อง เฮ้ยมันคว้างไฟบอลมา โอ้ดิ เว้นวะ โอเคตัดสองตัดสอง
ปับอะดิ
อ้าวกูโดนใครตีเนี่ย
ปับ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 
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตก
ปึ๊บ
อุ้ยอุ้ยตกตกตกไอ้เหี้ย
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยจะตายโอเคโอเค
เฮ้ย สู้สู้สู้สวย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 
ไม่ไหวแล้ว
โอเคไม่มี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 ใคร
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เยอะ
ไอ้เหี้ยจะตายแล้ว
อะไรอ่ะ
เราโดนเราโดนลุมไว้เว็บ
เราว่านะ ไปไปไปอัปเกรดก่อนเราไปบ้านบ้านเหลืองก่อนดีกว่า
เดี๋ยว
มันจะมาอีกแล้ว
ใครตีกันวะ มันไม่ใช่จะมามันมาแล้วเว็บโอ้ โอ้กูตายเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเหลือง
ไอ้มันเลื่อนเหลือหนึ่ง อยู่ไหนวะไอ้สัตว์มาดิ
ยี่อะไรเฮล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 
เออ
สวยสวยสวย
อะไรวะใครมันตีกันไม่หยุด
สวย
เอ้ย ไอ้บ้านกูสภาพแย่แล้วเว็บ เฮ้ยบ้านกูโคตรแย่เลย
ตายตายเหลืองตายเหลืองตาย เพื่อนมันมาอีกแล้วเชี่ยผมดูได้เชี่ย
ซ่อมบ้าน คุยมาเฮียอะไรนักหนา
เออมันมาอีกแล้ว
หยุดมาหยุดมา อุดมา
เฮ้ยเฮ้ยสีเหลืองก็มาไอ้เชี่ยสีฟ้าก็มาไอ้สัตว์
ไอสัตว์หมาไหมกลับไป กลับไปกลับไป
สวยสวย
กลับไป
สีฟ้ามาอีกแล้วสีฟ้ามาอีกแล้วข้างหลังเพื่อนข้างหลังเหี้ย
เอ้า โอเค ไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะสู้สีฟ้าสองไอ้สีเหลืองสองตัวเมื่อกี้ไปมาอีกแล้วเหรอ
เหี้ยเหี้ยคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์จัดเอ้ยมันมามันมา
ด้านบน มันโดดมาแล้วสองตัว
เฮ้ยสองตัวสองตัว
ไม่แตกมาแล้ว
อุ้ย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 
เตียงแตกมาแล้ว ลงไป
เฮ้ยมันขึ้นน้ำขึ้นน้ำเพื่อนอุดน้ำหน่อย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 
เฮ้ย อุดน้ำอุดน้ำ โอ้ย
อุดน้ำอุดน้ำอุดน้ำ
โอ้ยจะตายแล้ว
อุดน้ำอุดน้ำเพื่อนอุดน้ำ
เลือดดู เยี่ยช่วยกูด้วยโอ้ย โอ้ยตีมันหน่อย เฮ้ยมันตามกู
เฮียอะไรอ่ะทำอะไรเพื่อนกูสัตว์ เดี๋ยวตายมันตายมันตายอุ้ยอุ้ยได้มันแล้วเอ้ยสีฟ้ามาเพื่อนสีฟ้ามา สีฟ้ามาสีฟ้ามา กูหลงกูหลงเสียหลงเสียหลงเสียหลง
ไอ้เหี้ย
กูหนีเลย
เอ้ยเพื่อนเราตายแล้วเว้ย
จังหวะนี้จังหวะนี้เหี้ยจังหวะโคตรเหี้ย กูเหลือเอ้ยเหลือเหลือเหลือผมคนเดียวเหรอ
ใช่คุณเวฟเหลือคุณคนเดียวแล้วคุณเวฟ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณเวฟสีเหลืองมันยังไม่เห็นมันไปบ้านแดงแล้ว มีสีเหลืองอยู่ข้างหน้าคุณเวฟ
เฉย เฮีย
เฮียดับ
เฮีย
คุณเวฟ
ไปแล้ว
มันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย เฮีย